MHA รีวิววันนี้จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำแซ่บๆเกี๊ยวคำโตๆคนรักเกี๊ยวต้องถูกใจสิ่งนี้แน่นอน ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวตรอกโรงหมู รับรองอร่อยแซ่บเสด็จ สิบเอ็ด กะโหลก
เกี๊ยวอวบก็จะเป็นฉายาที่ลูกค้าตั้งขึ้นมา ตัวมันจะใหญ่อะค่ะ ก็จะเป็นแบบเนื้อหมูเน้นๆเลยค่ะ คิดค้นสูตรเอง ทางร้านก็จะใช้สะโพกหมูบด ผสมกับมันหมูนิดนึง แล้วก็จะมีใส่เหล้าจี มีน้ำมันงา พริกไทยก็จะใช้ยี่ห้อที่ดีที่สุด แล้วก็จะมีแห้วอย่างตัวใบเกี๊ยวอะค่ะ เราก็จะเลือกร้านลับเฉพาะของเราเลย สามารถลวกก็ได้ ทอดก็ได้ เลือกทุกอย่างเลย ก่อนที่จะมาเป็นตัวเกี๊ยวตัวหนึ่งให้ทุกคนได้ทาน กัดไปแล้วก็คือแบบสะใจเต็มคำ ก็จะจุยซี่อะค่ะ จะเหมือนแบบว่ามีน้ำออกมา ตัวทอดจะมีความหอมกรอบของใบเกี๊ยวด้วย ความพิเศษของน้ำซุปของร้านเรานะคะ เคี่ยว สาม ชั่วโมง จะหวานแล้วก็หอม น้ำต้มยำของเราด้วยสูตรที่เราคิดมาอย่างดี เราก็จะพิถีพิถันเลือกใช้แต่วัตถุดิบเครื่องปรุงที่ดีมีคุณภาพตัวพริกป่นถั่วคั่วเองปั่นเองทุกขั้นตอนเลยค่ะ มะนาวก็ใช้มะนาวแท้คั้นสดใหม่ทุกวัน แล้วก็น้ำปลาที่เลือกใช้น้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์ รสชาติกลมกล่อมหอมกลิ่นน้ำปลาแท้อร่อยอย่างไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยค่ะวัตถุดิบอื่นๆที่เราใช้อะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหมูสับ เราก็จะเลือกส่วนที่แบบไม่มันมาก หมูเราก็จะหมักให้เป็นเหมือนหมูนุ่มๆทานง่ายๆ แล้วก็ตับเราก็จะใช้ชิ้นหนาๆ เวลาทานแล้วก็จะกรอบไม่ลวกจนสุกเกินไปจนแข็งนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำรสชาติเข้มข้นกับเกี๊ยวตัวโตๆเคล็ดลับความหอมอร่อยลงตัวของน้ำต้มยำ คือใช้น้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์ ผลิตจากปลาไส้ตันหมักด้วยวิธีธรรมชาตินาน สิบสอง เดือน จนได้น้ำปลาแท้ที่มีคุณภาพ หอมอร่อย ไม่มีกลิ่นคาว สามารถใช้ได้กับหลากหลายเมนู
พี่เป็นคนชอบทำอาหารดังนั้นวัตถุดิบทุกอย่างที่พี่เลือกมาทำก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งพี่จะคัดสรรวัตถุดิบที่ดีมีคุณภาพ วัตถุดิบอย่างหนึ่งที่พี่ใช้ในการทำอาหารทุกครั้งก็จะเป็นน้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์จะทำให้รสชาติอาหารกลมกล่อมเหมือนเดิมทุกครั้งแล้วก็ทำให้เราสามารถขยายสาขาได้หลายๆสาขาค่ะจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ถึงแม้เราจะขยายได้หลายสาขาแล้ว แต่เราก็ยังไม่หยุดพัฒนา อัปเดตข้อมูลใหม่ๆ จากเพจ makro Horeca Academy ไม่ว่าจะเป็นพวกวัตถุดิบใหม่ๆ ที่เราจะมาใช้ในร้าน หรือว่าคอร์สออนไลน์ สอนการจัดเก็บอาหาร ให้คงคุณภาพ ให้คงความสดใหม่ คือมีประโยชน์กับร้านอาหาร สามารถเข้าไปสมัครฟรีเรียนฟรีได้เลยค่ะ ฝากร้านก๋วยเตี๋ยวตอกโรงหมูนะคะ ตอนนี้มี สี่ สาขา สามารถติดตามได้ที่เพจก๋วยเตี๋ยวตอกโรงหมู Facebook นะคะ แล้วก็สามารถ Delivery ได้ หรือจะมาทานสดใหม่ได้ที่ร้านทุกสาขาเลยนะคะ